สวัสดีครับวันนี้ พบกับศุภกิจแทรกเตอร์นะครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นหกหกสี่ศูนย์ เกียร์กลางครับคานหน้าคาราโร่ อันนี้จะเป็นรถ ตรงรุ่นนะครับ คานคาราโร่ส่วนมากจะออกก่อนคานนิวนะครับที่ว่าที่เราส่วนมากที่เขาขายคานนิวเพราะว่า ลูกค้าสั่งครับ พอดีคันนี้สภาพดีเราเลยเอาเข้ามาร้านนะครับ ก็ลงตามสภาพให้ดูก่อนครับว่าพร้อมใช้งานได้เลย ยางอาจจะดูไม่สวยครับภายนอก ยางสี่เส้นอาจจะไม่สวยครับ อุปกรณ์คานไม่มีดสวยครับไม่มีเชื่อมไม่มีดาม ครับรถแห้งดีครับรถแห้ง เครื่องดีครับคันนี้เครื่องดี ครับเครื่องดี คานหน้าล้อแห้งครับไม่รั่วไม่ซึม ครับล้อช่วงล้อช่วงดุมไม่ซึมนะครับ แห้งดีครับทั้งสองข้างเลย พวกทานเฟอร์พวก เดือยหมูหน้าก็ไม่รั่วนะครับสองข้างล่างดู เนี่ยไม่รั่วนะครับ เครื่องแห้งนะครับมาดูผานหลังครับ มาดูกระทะก่อนบังโคลนก็สวยครับไม่ผุ อาจจะมีสีโป๊แตกครับที่เขาทำมา กระทะล้อสวยครับไม่มีคดครับ ดีอยู่เวทครบสามชั้น ครับตรงรุ่น ยางก็ตามสภาพครับไม่สวย ท่อนท้ายมาดูครับ ท่อนท้าย แขนยกฝาไฮไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่เชื่อมไม่ดำ สองฝั่ง ครับแล้วก็มาดูตรงแขนลาก ครับแขนลาก ไม่สึกนะครับไม่กินเสื้อนะครับ ไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ สองข้างเลย ครับแขนยกก็สวย ครับให้ดูแขนยก แขนยกสวยสองข้างเลยครับตัวหมุนไถข้างขวาก็หมุนก็สวยดีครับแล้วก็ แขนลาก ก็สวยครับไม่มีหักครับไม่ดามมาเดิมๆครับ โซ่ก็ใช้ได้เลยครับคันนี้ มาดูฝั่งนี้ครับ ให้ดูมุมกว้างๆข้างหลัง ถอยไปครับมุมกว้างๆข้างหลัง อันนี้ผานจะเป็นของคันอื่นนะครับพอดีเรา ดูใกล้ครับพอดีเรามาลองใส่ใช้งานดู อันนี้จะเป็นผานของหกพันหกที่ลงคลิป ก่อนหน้านั้นครับ ก็ของเขาจะเป็นผานเจ็ดนะครับพอดียังไม่ได้ใส่ ผานเจ็ด สภาพดีกว่านี้อยู่ครับ ก็ถอดไว้พอดีจะทำสีครับ ทีนี้ได้ผานเจ็ดนะครับไม่ใช่ผานตัวนี้ผานเจ็ดอีกพวงหนึ่ง ครับ ผานเจ็ดแล้วก็ด้านหน้านะครับ ถ้าสวยสองข้างเลยครับเวทครบสามชั้น บังโคลนทรงดีครับสวย บังโคลนไม่ผุไม่ดามนะครับ หนาอยู่ครับไม่โยกครับไม่โยกแน่น มาดูฝั่งนี้ครับ ท่อนเกียร์ เกียร์ตรงรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นโลโก้ฟอร์ดถ้าเป็นคาราโร่ครับถ้าเป็นคาหน้าคาราโร่จะเป็นโลโก้ฟอร์ด ทั้งทั้งท่อนเกียร์ทั้งท่อนท้ายเครื่องนะครับจะเป็นโลโก้ฟอร์ดหมดเลย ปั๊มขาวใหญ่ครับ หกสี่ศูนย์จะเป็นปั๊มขาวใหญ่อย่างเดียวไม่มีปั๊มขาวเล็กครับ เป็นแต่ว่าจะแยกกระปุก power ออกไป นะครับ เครื่องก็แห้งดีครับเครื่อง ปั๊มแห้งครับไม่เยิ้ม อันนี้มาก็เยิ้มครับแต่ เราเก็บให้เรียบร้อยแล้วครับเช็คเปลี่ยนประเก็นให้ใหม่ ครับแห้งดีครับสนิทสวย ครับดูสะอาดสะอ้าน ดูภายในเครื่องครับ เครื่องก็แห้งดีนะครับอันนี้ คือใช้งานจริงแล้วนะครับยังไม่ได้ล้างครับ อันนี้มาเราใช้งานจริงๆเลยครับฝุ่นเกาะยังไม่ได้ล้างนะครับดูให้ดูความแห้งว่า ว่ามีเยิ้มตรงไหนไหม ครับสีเดิมครับหัวฉีดอะไรก็ไม่ซึมไม่รั่วนะครับ หม้อน้ำสวยครับ หม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาครับไม่นาน แผงสวยครับเต็ม ไม่มีรอยปะ หม้อน้ำใหม่ครับเป็นของ เป็นฝาทองแดงครับตัวนี้ เวลารังผึ้งแตกหรือเสียสามารถใช้ฝาเดิมได้ครับถ้าเป็นของเดิมเนี่ย ของเดิมคู่รถเนี่ยจะจะเป็นพลาสติกบนล่างครับจะใช้ ทำใหม่ไม่ได้ครับต้องซื้อยกลูก ครับฝากระโปรงสวยครับ ถ้าไม่ซีเรียสสีก็สภาพนี้ใช้ได้เลย ครับคานใบมีดสวย ไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับเครื่องแห้งดี ครับซีลกระบอกเรือไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ดุมล้อสองข้างไม่ซึม แห้งอย่างนี้ครับมาอย่างนี้ก็อย่างนี้เลย ยังไม่ได้เช็คนะครับ สภาพ ล้อสองข้างไม่หลวม มีนิดเดียวครับว่างนิดเดียวโยกนิดเดียว ถือว่าลองแล้วโอเคครับคันนี้ ไม่สวยหลักๆก็คือจะเป็นยางครับไม่สวย ถ้าได้ยางดีก็จะดูดีเลยครับ ใบมีดก็หนาครับไม่ทะลุ ครับ ปากใบมีดก็มีสึกตามสภาพนะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนใหม่ได้ครับตัวนี้ หางระบบไฮดรอลิกดีครับคันนี้ปั๊มเร็ว ปั๊มเร็วแล้วก็ยกอยู่ครับไม่ร่วง ก็จะนานๆทีครับมีเสียง เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับดูว่าระบบ ไฮดรอลิกดูคานล้อว่ารวมไหม คันนี้ครับเดิมใช้ระบบ solenoid ดับกุญแจอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ดึงดับ อันนี้จะเป็นระบบ solenoid อยู่ครับใช้สวิตช์ดับกุญแจเลย ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูครับสตาร์ทติดง่ายเครื่องนิ่มครับไม่หลวม เครื่องไม่ออกไอนะครับ ออกจางๆครับแทบจะมองไม่เห็นเลยครับเพราะรถตามสภาพก็ถือว่าดีแล้วครับสภาพนี้ อันนี้รายงานสภาพตรงนะครับตรงไหนได้เก็บเราก็บอกครับ ตรงไหนรั่วซึมเราเก็บให้ครับแต่ที่โดยรวมแล้วไม่มีครับ เราลองทำงานดูแล้วครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู เครื่องติดง่ายครับเครื่องนิ่มดีมาก โยกล้อให้ดูนะครับมาดูฝั่งนี้ ดูว่าหลวมไหม นะครับแทบจะไม่หลวมนะครับนิดเดียวครับ แค่ถือรถใช้งานปกติครับไม่ได้หลวมจนโยกล้อเอียงเลยครับ มาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายนิดเดียวครับ ถือว่าน้อยมากครับสภาพนี้ก็เป็นรถใช้งานปกติเลย ครับ แค่จะไม่ต้องทำอะไรครับคันนี้เปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว ครับให้ดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับ ชุดด้านหน้าแข่งหลี เขาจะขึ้นไม่ไม่ไม่เร็วชุดจ้านเหมือนพวก ที ที First นะครับ พวกกอเกษตรพวกนั้นจะขึ้นเร็วครับ พวกนี้จะขึ้นถือว่าปกติครับเร็วเร็วปกติ มาดูผ่านหลังครับดูผ่านหลัง อันนี้อ่าเดี๋ยวยกให้ดูครับอ่าอันนี้ไม่ต้องเบิ้ลนะครับปั๊มแรง ปั๊มแรงครับไม่ต้องเบิ้ลเลยครับ ใช้งานจนร้อนเครื่องร้อนก็ไม่มีอาการอื่นครับเพราะว่า ปกติเลยอาการปกติเลย ครับสภาพเดี๋ยวจะดับเครื่องให้ดูครับ นี่คือดับเครื่องครับไม่มี ไม่มีการร่วง เร็วนะครับตัวนี้ยังอยู่ ก็อาจจะมีนานๆทีครับ นานมากๆถึงกว่าจะร่วงทีหนึ่งครับ ครับเสียงเงียบครับ ไม่ลั่นนะครับ ตัวนี้อาจจะเบาอาจจะไม่ลั่นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นหารสี่นี่มันจะหนักหนักกว่านี้หน่อยก็อาจจะมีอาการลั่นบ้างครับนิดหน่อย รถตามสภาพนะครับถือว่าโอเคเลย เรายังไม่ได้เช็คอะไรเลยถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานก็ โดยรวมก็ถามว่า แทบจะไม่ต้องได้เก็บอะไรแล้วครับ เปลี่ยนแต่ยางใช้งานได้เลยครับ คานหน้าขับเคลื่อนโฟวินก็ ปกติครับทำงานตะกุยดี ครับไม่มีการฟรี ไม่มีการเอ่อไม่สู้ดินครับตัวนี้สู้ดินดี ครับให้ดูโดยรวม เดี๋ยวจะทดสอบการทำงานให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ เครื่องติดง่ายนะครับเครื่อง สตาร์ทติดง่ายเลย ครับก็ต้องขออภัยนะครับที่ เสียงอาจจะหายไปนะครับในคลิปก็ลองทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังการทำงานก็ให้ดูนะครับว่า รถ แห้งไหมนะครับมีเยอะมีรั่วมีซึมไหม ให้ดูรอบๆคันนะครับ ตอนนี้ให้ดูระบบหางนะครับว่าดับเครื่องอันนี้ดับเครื่องอยู่นะครับว่า ดับเครื่องแล้วร่วงไหมก็สภาพนี้ก็ยังอยู่นะครับ ให้ดูครับว่าระบบการทำงานเป็นยังไงหลังการทำงาน หางก็ยังอยู่ดีครับยังไม่ร่วงครับ อันนี้คือตามสภาพนะครับยังไม่ได้เปิดฝาเช็ค อะไรทั้งสิ้นนะครับ พาไปดูข้างๆอีกครับ อันนี้วางหางแล้วนะครับ ดูท่อนท้ายครับท่อนท้ายแห้งดีครับ ฝาไฮก็แห้งครับไม่มีเยิ้มครับ หลังการทำงานครับได้เห็นเลยครับว่าจุดไหนมันรั่วมันจะเห็นเลยครับว่า มันจะมีซึมน้ำมันซึมออกมานะครับตรงไหนที่เป็นดินก็จะเห็นรอยชัดเจนเลยครับ จะมีฝุ่นเกาะอย่างเงี้ยมันดูยิ่งดูง่ายนะครับอ่าอย่างยกตัวอย่างคือตัวนี้ นะครับหลังการทำงานว่าตรงนี้มีบกพร่องตรงไหนบ้างก็ที่เห็นก็คือ อ่าซีลแกน control ใบมีดนะครับ อ่าตัวนี้จะเปลี่ยนชุดซ่อมครับไม่ยากครับตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนจัดการให้ครับ มันเป็นจุดเล็กน้อยครับที่ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ เปลี่ยนชุดซ่อม O-ring แล้วก็มีจะมีซีลในชุดมันครับ เปลี่ยนให้ครับ พวกปั๊มเชื้อเพลิงก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เครื่องก็แห้งครับตรงไม้วัดก็ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับไม่ดันออกครับ คานหน้าซ้ายขวาดุมล้อก็แห้งนะครับ พามาดูแต่ละจุดตามส่วนต่างๆที่สำคัญสำคัญครับกระบอกเลี้ยวก็ไม่มีซึมนะครับ ให้ดูนะครับ ล้อซ้ายขวาไม่มีซึมสักหยดเลยนะครับ ก็แห้งดีมากครับ ถือว่าโอเคเลยครับสภาพนี้ เครื่องก็แห้งดีครับปั๊มน้ำก็เปลี่ยนใหม่ครับ ใบด้านหน้าก็สภาพดีอยู่ครับไม่ทะลุครับอาจจะมีรอยบุบตามการใช้งานนะครับ บากใบมีดก็ พอได้ครับถ้าไม่เน้นซีเรียสเรื่องการใช้งานตัวนี้ก็ยังใช้ได้อีกนานครับ ก็ค่อยเปลี่ยนใหม่หรือจะเอา ใบใหม่เลยก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมอันนี้คือตามสภาพนะครับราคานี้ เราขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ ใบมีดหน้าครับหางเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็เล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ คันนี้โดยรวมแล้วระบบการทำงานนี่ โอเคเลยครับเกียร์ท้ายไม่มีหอนครับคันหน้าตะกุยดีครับทำงานดีชุดโฟวิน แทบจะไม่ต้องได้เก็บงานอะไรเลยครับคันนี้เอาไปใช้ได้เลยครับถ้าลูกค้าที่ต้องการใช้งาน หลักๆก็จะเปลี่ยนยางครับถ้าจะต้องการให้มันดูดีก็เปลี่ยนยางสี่เส้นก็น่าจะโอเคแล้วครับดูสวยงามแล้ว แล้วก็ถ้าต้องการสวยงามเพิ่มเติมอีกก็ เก็บชุดสีน้ำเงินนะครับชุดฝาครอบบังโคลนนะครับ เก็บใหม่ก็จะดูดีขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าต้องการให้สวยงามกว่านี้ครับหลังคาก็เปลี่ยนใหม่ได้ครับเป็นผ้าใบ หรือไฟเบอร์เราก็มีให้เลือกนะครับแล้วลูกค้าเพิ่มเติมได้ครับตามราคาที่คุยกันไว้ก็ ส่วนต่างจากราคารถก็ว่ากันไปครับ จบราคาต่อรองได้เท่าไหร่ แล้วก็ คุยส่วนต่างที่จะต้องทำเพิ่มนะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยครับ หรือจะ เอาสภาพนี้ไปเก็บงานเองก็ได้ครับ แล้วผมทางเราดูแล้วก็ไม่มีอะไรให้เก็บมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่รีวิวไป ประมาณนี้ครับ การทำงาน ของ ของคันนี้นะครับ ระบบ ไฮดรอลิกดีครับ เครื่องปั๊มเชื้อเพลิงดีติดง่ายครับ ควันแทบไม่มีนะครับ ตอนทำงาน ถือว่าโอเคเลยครับคันนี้ ลูกค้าที่หาไปใช้ตามสภาพไม่ผิดหวังนะครับ ระบบการทำงานของ สวิตช์กุญแจตัวนี้จะเป็นดับปั๊ม ดับ จะมี solenoid ดับนะครับ ไม่ใช่สายดึงดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นดับสวิตช์เหมือนรถยนต์เลยครับ จะมี solenoid มามามาจากปั๊มนะครับ เดิมๆ ก็ โอเคอยู่ครับ ระบบไฟเพิ่มเติมต้องการส่องสว่างแล้วก็คุยกันได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ครับ เราทำตามสั่งลูกค้า ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดนะครับ เราเปิดทันราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เครื่องทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ ถ้าลูกค้าที่หารถใช้ตามสภาพไม่ผิดหวังครับคันนี้เราการันตีเพราะว่าทดสอบการทำงานจริงมาแล้วครับ ได้เห็นเลยครับว่าการทำงานมีรั่วมีซึมไหมก็ตามที่เห็นครับแทบจะไม่รั่วไม่มีไม่ซึมนะครับ เพราะว่า แห้งทั้งคันเลยครับ ก็จะมีจุด control มีดนะครับ จะมีซีล แกนกระบอกแล้วก็จะมี O-ring ข้างในครับสองเส้น ก็แค่นั้นเองครับ เปลี่ยนไม่เยอะ ของเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ได้ครับ